เราลองทดสอบการ add line นะครับ แล้วก็สร้าง new shapefile layer เป็น line นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องตั้ง datum zone ให้ตรง ในที่นี้เราก็ตั้งชื่อเป็น line หรือ parcel line นะครับ เป็นชื่อ shapefile ชุดนี้นะครับ อ่าตัวอันนี้เป็น attribute ก่อนนะครับ attribute คุณก็เป็นอ่าอาจจะเป็น parcel ไอ ดี นะครับ เป็นลายของอันไหนหรืออย่างไรนะครับ ตัวนี้ได้หมดนะครับ เป็นลำดับเป็น whole number นะครับ สมมติเป็น ห้า ตำแหน่งเราก็ add ข้อมูลเข้าไปนะครับนะ add เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับอ่าแล้วก็ตั้งชื่อเป็น เอ ศูนย์ หนึ่ง ตัวเดิมนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น parcel border หรือ parcel line ก็บอกให้ได้ว่านี่เป็นระวังที่ดินนะครับ เราก็ start edit โปรแกรมก็จะรู้เองว่าตัวนี้เป็น add feature line นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ใช้ไว้สำหรับ move ตัวนี้เพิ่ม node นะครับ สามารถ duplicate หรือ copy ได้นะครับ เราก็ลอง add แบบง่ายๆไปก่อนนะครับนะตอนก่อนที่เราจะ digitize เราก็จะ set snap ก่อนนะว่าให้ snap เข้าไปใน pin นี้หรือเปล่า ถ้าใช่เราก็เซตไปที่ setting snap option แล้วก็เลือกเลยว่าเราจะ snap ไปบน layer ไหนบ้าง ในที่นี้สมมติ snap pin ที่ สิบ พิกเซล เราก็เลือกเป็นพิกเซล snap ตัวมันเองด้วยที่ parcel line ที่ สิบ พิกเซล กดโอเค เปิด enable topology edit แล้วก็ enable ตัว snap intersect ด้วยนะครับ สมมติเราเลื่อนเข้าไปเห็นไหมครับ โปรแกรมมันจะกระพริบเข้าไปที่ สิบ พิกเซลนะ ถึงแม้เราคลิกไม่โดนในตัวกลุ่มไอ้วงกลมนั้น โปรแกรมก็จะดูดเข้าไป เห็นไหมครับ ดูดเข้าไปเอง เมื่อเสร็จที่จุดสุดท้ายกดเมาส์ขวา แล้วกดโอเค ใส่รหัสเส้น หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะสมมตินะครับ ก็จะได้เส้นเห็นไหมครับ ระหว่างนี้เราสามารถปรับแก้ขนาดของเส้นให้มันชัดเจนขึ้นได้ ถ้ามองไม่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเส้นที่เรา digitize เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เราก็จะสามารถที่จะ control ตัว layer นี้ได้นะครับนะแล้วก็ digitize snap ต่อไปนะครับ ระหว่างที่ ทำแผนที่ตัวนี้นะครับ เราก็ snap ต่อนะครับโปรแกรมมันจะดูด แต่ตรงไหนไม่มีจุดเราก็ข้ามไปก่อน snap snap แล้วก็กดเมาส์ขวานะใส่รหัสเส้นนะครับสมมติตรงนี้มีจุด ตรงนี้มีจุด ตรงนี้มีจุดนะ สมมตินะ กดเมาส์ขวา ใส่รหัสเส้นเนี่ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกอันก็จะมีเส้นเรียบร้อยแล้ว เราก็ stop edit โดยสมมติเราลืม save แล้วก็ save เห็นไหมมันโปรแกรมจะเตือน กดสั่ง save ได้เลยนะครับ ตอนนี้ลองดู attribute table ที่เราเปิดขึ้นมา นี่ก็คือค่าที่เราใส่ไปแล้ว เห็นไหมครับนะเราสามารถเปิด start edit ตรงนี้นะครับปุ่มนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไว้กล่าวถึงต่อไป โอเคนะครับ เราจะลองอัปเดตตัวความยาวของเส้น ให้เราเปิด table ขึ้นมา start edit ที่ปุ่มนี้นะครับ อ่า เราจะเพิ่ม field ขึ้นมาหนึ่งคอลัมน์ ก็ new column นะครับที่ปุ่มนี้นะครับ ตั้งชื่อเป็นสมมติความยาวเป็นเมตรนะครับ เป็นข้อมูล decimal หรือเป็น real number ความกว้าง สิบห้า ตัวอักษรทศนิยม สาม ตำแหน่งนะครับ โอเค อันนี้เราจะคำนวณ เราก็ต้องเรียกคำสั่ง field calculator แล้วกำหนดไว้ว่าเราจะอัปเดตตัวคอลัมน์เมตรนะครับ operator ตรงนี้ก็จะมีชุดคำสั่ง geometry ทำให้เราคำนวณ length ได้เลยนะครับ เราดับเบิลคลิก length ลงมานะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณให้นี่เป็นตัวอย่าง output กดโอเคเลยนะครับ ถ้าไม่อัปเดตเนี่ยให้เราลองกดคำสั่งมิเตอร์นี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันเรียงลำดับน้อยไปมาก มันจะอัปเดตของมันเองนะครับ ง่ายนะครับ นี่คือข้อมูลแบบเส้น